สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไปจัดรอกมานะครับ ตัวนี้เป็น ANTARES DC MD XG นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นรอกปี สองพันสิบแปด นะ ตัวนี้นะครับ ตัวเป็น สองพันสิบแปด นี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ ผมก็จัดมาประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นกว่าบาท เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนี้ก่อนนะ เปิดมาก็จะเจอกระเป๋านะครับ หรือว่าถุงใส่รอกของ ANTARES ดี ซี นะครับ ตัวนี้อยู่ในถุงอย่างดีเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ โอเคครับ เราก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีไม่ใช่สีโครเมียมนะ ไม่ ไม่ใช่สีโครเมียมอย่างที่เป็นปี อ่า ANTARES เนี่ยมันมีหลายๆรุ่นนะครับ ที่เป็นสีโครเมียมแล้วก็ อ่า เป็นสี สีดำ ดำเทาตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันเป็น Monster Drive นะครับ เป็น Monster Drive ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ย นี่เป็น Monster Drive ไม่แน่ใจนะว่าเขาทำเป็นปีสิบ ปีสิบหกหรือปีสิบแปดผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่ครับ อ่า เล่น เล่นตามงบนะครับ ผมเล่นตามงบก็คือ งบมันมีอยู่ไม่เกิน หมื่นห้าพัน เนาะ ผมก็เลยได้ตัวนี้ แต่ว่าถ้า อ่า ถ้ามีอยู่สัก อ่า สองหมื่นกว่าบาทเนี่ย เราก็จะได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรเนี่ย ตัวนี้นะครับ เป็นนั่นนะครับ แต่ผมชอบตัวนี้นะ ก็คือชอบสเปคเขานะครับ Monster Drive อ่ะ รอกตัวเนี้ย รุ่นเนี้ยนะครับ Monster Drive เนี่ย มัน มันมีความคงทน แล้วความแข็งแรงสูงมากนะ สำหรับตัวนี้นะ มันจะมีความ อ่า แข็งแรงเยอะ เอาง่ายๆ ถ้าเจองานใหญ่ๆอ่ะ สบายมากเลย ถ้าเล่นงานชะโดเล่นอะไรเงี้ย โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเอามาเล่น อ่า งานปลาช่อนนะครับ เพราะว่าผมชอบนะ ผมชอบสีสัน แล้วก็ความสวยงามของเขานะครับ ไม่มีงบถึงตัวละสองหมื่นนะ เอาแค่ตัวละหมื่นกว่าบาทนี่ก็พอแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น spool ธรรมดานะไม่ใช่ เอ็ม จี แอล นะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็น เอ็ม จี แอล หมดแล้ว นะครับ ก็แค่นี้ก็สบายนะครับไม่ต้องไปเล่น spool เอ็ม จี แอล ก็ได้ spool เอ็ม จี แอล ก็คือเป็น spool ที่เบานะครับ เป็น spool เบาตีเหยื่อเบาเหมือนไอตัว อ่า เอส แอล เอ็กซ์ ดี ซี เจ็ดสิบ ของผมนะครับเหมือนไอตัวนั้น ตัวนี้เป็น อ่า Monster Drive นะครับเดี๋ยวจะเขียนว่า Monster Drive ผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้พี่น้องได้ดูนะผมก็หมุนหมุนรอกให้ดูแค่นั้นเอง เป็นรอกที่สวยนะครับเป็นรอบที่ เป็นรอกที่เป็นความใฝ่ฝันของใครหลายๆคนนะ อ่าพวก ANTARES เนี่ยมันเป็นรอกตัวหนึ่งก็ตกสองหมื่นนะครับ สองหมื่นเลยนะตอนนี้นะณเวลานี้นะใหม่ๆเลยนะ แล้วแต่พศแล้วแต่ปีนะครับ ผมก็เล่นแค่นี้พอ เล่นตามงบนะครับ ลื่นตีไกล แน่นอน เดี๋ยวจะไปลองนะครับถ่ายคลิป นะครับว่าทำระยะดีไหม ตีฟู่ไหม คุมฟู่ดีเหมือนตัวเก่าไหม นะครับลองติดตามผลงานกันนะครับผม นะครับรอกตัวใหม่ของผมครับ ANTARES นะครับ ตัวนี้สวยจัดเลยฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ